หนูเห็นขามันเป็นสีลายอะ ลายขาวกับลายดำ
เจออะไรอีกคะ
ไม่มีขาสีเหลือง มีขนด้วย ยุงเลยมีขนด้วย
อ่ะมีอะไรอีกมีขนแล้วมีอะไรอีก เอาให้ชัด
มีตาสีดำ
ๆตัวมันเป็นอะไรอ่ะตัวมันเป็นยังไง
ตัวมันท้องมัน หนูกลัวท้องมันมากอะ ท้องไอ้ตัวเนี้ยมันป่อง
ตื่นเต้นไหม ขามันน่ากลัวไหม
ไอ้ตัวนี้มันป่องอะ
มันมีกี่ตัว
สามตัว ตัวนี้ก็มีขนตัวนี้ก็มีขนตัวนี้ก็มีขนแต่ตัวนี้ท้องป่องกว่าเพื่อน
พูดดัง
มีสีขาวดำสลับกัน ตามันเป็นแบบมีจุดๆ
ๆตาเป็นจุดๆเห็นอะไรอีกครับ
มันมีหนวด
มีหนวดด้วย หนวดเป็นแบบไหนลูก
หนวดเป็นแบบยาวๆ
หนวดยาวปากมันเป็นยังไงบอกลักษณะปากให้คุณมิ้นดูหน่อย
ปากเป็นแบบแบบเนี้ย
ปากแหลม ลำตัวล่ะคะ
ลำตัว สั้น
บอกลักษณะหน่อยหนูว่ามีมีมีขนตรงหูมีขนยังไงลูก
แบบ แบบว่าขนมันมีหลายอัน
อ่ะเอาแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ตามันสีดำ
มีตัวตัวสีอะไรตัวสีอะไรตัวยุงสีอะไรคะ
สีเหมือนกันหมดเลย
สีเหมือนกันหมดเลย
แต่ตัวไม่เท่ากัน
แล้วมีลายไหมอ่ะมีลายไหมคะขายุงมีลายไหมตัวยุงมีลายไหม
ไม่มี
อ่ะลองสังเกตดูดีๆนะคะ
มันมีสามตัวแต่แต่ว่ามัน แต่ว่าจะมีตัวหนึ่งใหญ่นิดนึง
หนูเห็นขนมันเป็นสีอะไรก็ไม่รู้แต่หนูมองไม่เห็น แต่หนูเห็นตามัน แต่หนูเห็นก้นมันอะ มันมีอะไรออกมาก็ไม่รู้
เหมือนอะไรนะ
มันไม่สะสมเชื้อโรคเลย
สะสมเชื้อโรคไว้ที่ไหนลูก
ไปตรงตูดของมัน
ไว้ตรงตูดของมันเหรอ แล้วมันจะแพร่เชื้อโรคได้ยังไงอ่ะ
มันใช้ปากของมัน
ปากของเขาเป็นยังไงลูก ทำไมถึงแพร่เชื้อโรคได้อ่ะ
ปากของเขามันจะโค้งแบบนี้
ลักษณะของปากเป็นยังไงทำไมถึงแพร่แพร่เชื้อโรคได้ล่ะลูก
เพราะว่าปากมันแหลมด้วย
ปากแหลม
มีขาเยอะ
มีขา
มันมีอะไรดำๆอยู่ที่ตัวก็ไม่รู้ว่าตัวที่หนึ่ง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงตัวมัน
อยู่ตรงตัวดำๆอยู่ตรงตัว เพราะของขวัญคิดว่าเป็นอะไรล่ะคะ
โอ้ยว่ามัน เป็นเลือดที่อยู่ข้างในแล้วมันสะสมกันมาเป็นก้อนสีดำเหมือนหนามของตะบองเพชรอะ
อ๋อ อ๋อปากเหมือนหนามของตะบองเพชรอ่ะยังไงต่อ เห็นอะไรอีก
ขามันก็ยาวอ่ะ
ขายาว อ่ะจำลักษณะไว้นะคะ
ตามันดำจัง
ตาดำ
ตัว ตัวมันออกทองทองนิดหน่อยแต่ว่าดำด้วย
อ่ะมีตัวสีทองด้วยทำไมตัวถึงสีทอง มียุงมียุงลายไหมในตัวที่หนูเห็นมียุงลายไหมคะ
มี
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นยุงยายุงลายอ่ะลูก
ลาย
ลายลายอะไรบ้างลายสีอะไร
ลาย สีดำกับสีขาว
อ๋อลายสีดำกับสีขาวพอเราเห็นยุงที่ลายสีดำสีขาวเราจะรู้ทันทีเลยใช่ไหมว่าเป็นยุงลาย